สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวย วันนี้โอปอพารวยก็จะพามาตามหลวงพี่56นะครับ FC บอกให้มาตามหลวงพี่56ให้หน่อย ทางช่องก็รีบมาเลยนะครับ เพราะว่าได้นัดกับหลวงพี่เพื่อนน้อยว่าให้มาช่วงเย็นๆ ก็ตอนนี้เราก็ถึงวัดหลวงพี่56แล้วนะครับ หลวงพี่ว่าทั้งวัด ดึงลอตเตอรี่ตัวนี้กัน ก็เลยอยากจะรู้ว่าพวกแม่ออกแม่ขาว แม่ค้ำวัดอยู่ที่นี่นะครับ ดึงลอตเตอรี่กันตัวไหน เดี๋ยวเรามารับชมจากหลวงพี่56กันเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมกันเลยครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์
การค่ะ
เจริญพรญาติโยมอะไรเนาะนี่
ครับผม ว่า จะมาสอบถามความฝันนะครับ
เอ FC ให้ตามอันอาจารย์56ให้แน่ว่าซั่น
ครับ
ทำมาบอกมันขึ้นเนาะอันนี้คิดว่าฝันได้จะฝ่าทุ่มแล้วพวก FC ทั้งหลายอาจารย์จะฝันว่าอันกบน่ะมันจะตัวใหญ่ว่าซั่นว่ามันอยู่ใต้เตียง จับไปได้ก็ลุยมือลุยมือว่าซั่นไปจับได้ตัวกบแบบโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะแค่แบบเขาเอามือคุบมือเดียวน่ะบ่หุ่มกบตัวใหญ่เลยดิ
กบใหญ่ค่ะ
กบใหญ่กบ5ตัวนะบอกตรงๆไง
อืม กบห้าตัว
กบห้าตัว
กบ 5ตัวดิจับมือเดียวรู้คิดดูจับมือเดียวอ่ะกบ5ตัวเนี่ยโดดขึ้นมานอนที่นอนในห้องเขาจิโอ้อาตมาจะว่าคนที่ลุกโอ้เป็นจังซี่เนาะซั่นแบบนี่คือเป็นจังซี่ว่าซั่นก็เลยว่านี่ล่ะเดี๋ยวไปคิดเพิ่มแล้วนี่ก็ความฝันก็เลยว่าเรื่องเขียนมันก็น่าเสียงไทยมันกบมันก็เก่าเนาะนี่ล่ะมือเฮาจับเนาะ
อืม เอากบเขาตีเป็นเก้าป่ะครับ
กบมันก็เก้าเนาะ
เก้าดิกบต้อง
เก้าป่ะโอ้โห
เป็นเก้าอยู่แล้ว ก็เลยเขี
อืม
อืม
ยนให้ญาติโยม FC เนี่ยเผื่อเขาได้ลุ้นได้อะไรแต่อย่าเพิ่งซื้อเยอะค่อยๆหยอดไปหยอดไปทีละหน่อยนะ
ครับ
อยากให้หยอดให้หยังไปทีนะ
อืม
เนี่ยอาตมาได้ตัวนี้แหละโยมเอ้ยอาตมาจะให้ FC เบิ่งเด้ออาตมา
เป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทางได้โยมเด้อนี่เด้อ
ค่ะกบห้าตัว
นี่แหละเด้ออาตมาสิได้
กบห้าตัวค่ะ
นี่แหละอาตมาฝันก็เลยมาได้ตี
มี 95 96 31แล้วก็75
75 เลขสี่คู่95
นี่แหละ
96 31แล้วก็75เนาะค่ะ
จับใส่กันเอาบ่ครับ
จับใส่กันดอกนี่พี่เขียนคร่าวๆก็คือให้ FC เพิ่นไปนั่นนะไปจับคู่ก็
ครับ
เพื่อได้เสี่ยงโชคเนาะค่ะเนาะ
เดานะสลับไปเสี่ยงโชคเบิ่งนะ
ครับ
เพื่อมีลุ้นนะ
อืมฝันว่าได้จับกบ
กบนี่ห้าตัว
กบ5ตัวดิ
ห้าตัวมันกบก็แปลบ่ยากเนาะ
โอ้อาตมา อันอาตมาจับเอาว่าซั่นจับมันคือบ่มีขันใส่จับใส่กระแป้งกับคู่แดงนี่ในกูจะไปจับใส่จับใส่ก็เลยสิไปปล่อยลงน้ำมันมี
โอ้จับใส่คุถัง
ใส่คู่ก็สิไปปล่อยลงคลองเนาะมันมี
คุถัง
นะครับขออนุญาตครับ
คลอง
คุถังเฮาแปลหยัง
อาจารย์
อืม
ค่ะบัดนี้
อืม
คุถังเฮาแปลว่าหยังคุถัง
ฮะ ถังเป็นกลมๆไงถังอ่ะ
สิบ่เป็นเลขศูนย์บ่
เพราะว่าเดี๋ยวให้ FC เขาน่าจะตีออกว่ากระแป๋งให้
ตีเอาเนาะค่ะ
FC เป็นอันนี้อาตมาเป็นชี้แนวทางให้ซื้ออยู่นะ
ครับ
เอานะคะเนาะ
อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางของ
อืม อืม
หลวงพี่ 56เนาะ
อืม
เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งชัดๆนะคะ
อืม ว่าฝันดีเลยครับอย่างเนี้ยฝันว่าได้จับกบนี่ฝันดีเลยครับ
แปลเอาเนาะค่ะ FC
จำได้ไหม
ผู้ใดฝันเป็นผู้ใดแปลเป็น
ลูกศิษย์ของเราที่อยู่ในถือแต่ก่อนคุยกัน กบอึ่งเขียดจะเป็นบริวารของฤาษี นะ
ครับ
เราจะฉันไม่ได้
กบ กบนี่ฉันไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้เลยนะ มันจะเป็นไล่ตั้งไปเลย
เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
โอ้ครับ
กบนี่บ่ได้เลยล่ะฉันบ่ได้
อืม
กบอึ่งเขียดไม่ออกก็เห็นใส่ผ้าของเบา
ครับ
ไม่ฉันเลย
ครับ
รู้เห็น แต่เห็นแล้วสงสารนะก็ยังแบบ เราแบบ ก็เรามีที่สัมผัสอย่างแต่อย่างอย่างนี้นะเขาเลยนั่นนะ
ครับ
เพราะว่ากะ ครูบาอาจารย์แบบว่า ของพวกนี้ห้ามฉันนะเพราะว่าเป็นบริวาร
ครับ
เวลาเขาไหว้ครูปู่ฤาษีนะเขาจะพวกนี้มาเป็นเข่งเป็นกะละมัง มาอะไรนะบวงสรวงอะไรนะ
อืม
สัตว์สี่เท้าอ่ะ
ครับ
ฉันไม่ได้อันนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล
ใช่ใช่ครับ
อืม
ก็เคยได้ยินเนี่ยนะครับอาจารย์
อืม
เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ
แต่ละบุคคล
ต่างครูบาอาจารย์
ต่างครูบาอาจารย์
ครับผม อืมแต่อันนี้ได้ยินข่าวว่าแม่ขาวหรือแม่ออกคนที่มาอุปถากอยู่นี่ หยิบลอตเตอรี่ตัวไหนครับอาจารย์
เขาหยิบ75ทีนี้เขาก็เลยลากลับบ้านไปเขาหยิบ75เขายื่นให้ดูแล้วเขาก็ไปเลย
75ใช่ไหมครับ อ๋อ
มันมีแม่ขาวใจนี่เขากลับสกลไปแล้วเขาบอกว่าว่างๆเขาจะมาใหม่เขาก็มาอยู่นี่ประมาณเดือนหรือ2
ครับผม ครับ
เดือนนี่แหละ
อ๋อเพิ่นหยิบ75เหรอครับ
75เลยแม่ โอ้พระตอนนี้เอาก่อนหมดนะ75ชับแม่บ้าน ไม่ออกที่มาแต่หันมาเพศมันก็หยิบเอาเลยมีเท่าไหร่เอาทั้งหมด
โอ
อาตมาก็เล้ยเขาก็พ่วงฝันนะ 75อันนี้บ่รู้เด้อเพิ่นยินแต่เพิ่นบอกกันพากันนั่งสันเขาอยู่เทิงศาลาเนาะยินแต่บอกกันเอาบ่มันยันพาได้ยินนะ
อืม เพิ่นไปได้เลขมาแต่ไสเพิ่นคือดึงคัก
ก็มันเลขตัวเดียวกับของอาจารย์ด้วยนะครับ75เนี่ย
ก็เลยลงเลย 75 เอา
อืมตรงกัน
ถ้างวดนี้บ่ออกก็สิวางเลย
ครับ
แต่ว่ามักอีหลี75นี่มักมาแต่ใด7
<laughs>
อืมอืม
คันผู้ใดมาก็ซื้อขึ้นซื้อลงได้
ซื้อขึ้นซื้อลงจับคู่กันเอา
เอาแล้วถ้าเกิดเป็นเลขสามตัวล่ะครับอาจารย์
นะ
เลขสามตัว
อาจารย์มัก
ต้องจับ
375
375บอก
375เอามาเติมได้
375เด้อ FC
มาเติม
สนะ
เด้อ
เนี่ย
เติมได้สัน375เนาะค่ะ
มา
เลขสาม
เพิ่ม
375
ตัวก็375เนาะ
เพิ่ม375เอ้า
มักสามตัวนี่นะ
อืม
บ่หันบ่ได้เขียนสามตัวให้เพิ่มเนาะห
บ่ได้เขียนนะ เพิ่ม
ครับ
าเป็นแนวทางของ FC หา FC มัก
มัก 375 ให้เป็นแนวทางเพิ่นนะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะเราไม่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ไม่การพนัน
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค
ในการเสี่ยงโชคดู
ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
บุคคลนะ
ครับ
ก็เลยนั้น
อ
เพิ่นืเพิ่มมา375เนาะค่ะ
ม
FC เขียนที่ 56
แต่ว่าอาจารย์ก็ฝันดีอยู่ ครับเนาะ
9596แล้วก็31แล้วก็ 75
ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
สามตัวสิเป็น
โอ้
คืออยู่
375
มัน
สงสัย
เนาะค่ะ
มืดก่อน
ยุ่งๆมันกว่าจะออกจากอุดรนะไม่เป็นไร
ค่ะเอา
ครับ
แต่ประมาณ4
จดไว้เนาะค่ะผู้ใด
โมงถึง6 โมงก็นั่งรอสงสัยติดธุระมั้ง
เตรียมปากกากระดาษจดไว้เลขใกล้สิ
พอดี
อืม
ออกแล้วเนาะค่ะอันใดมันอันเฮาก็บ่ซื้อหาซื้อตัวที่มันบ่อันเนาะ
แอดมินเลยโทรมาบอกว่า ธุระออกมืดพรุ่งนี้ค่อยไปนะก็เลยพอดีส่งน้ำเลย
อันนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่นะคะผู้ใดที่มักก็ค่อยซื้อนะคะผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะคะ
ครับ อืม
ทางช่องก็เพียงเสนอแนะในการซื้อลอตเตอรี่งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ
อันนี้เราก็เป็นแค่แนวทางเนาะใน
ที่
ค่ะผู้ใดเข้ามา
การ
ทาง
แล้วก็
ซื้อลอตเตอรี่
ขอให้โชคมาร่ำรวยกันทุกคนนะคะ
งวดวันที่ 16 เดือน
ที่ 16 เด้อเดือน
เนาะแอดก็ขอขอบคุณ
5 ครับผม
หน้า
ทุกกำลังใจที่ให้มาในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะเอาจดไว้นะคะ
อันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงพี่56นะครับ ที่ได้ตัวเลขมานะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลขดีๆนะครับเดี๋ยววันที่15เราจะมาย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลวงพี่จะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขไหมหรือว่าจะยังเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ได้มารับชมและรับฟัง งวดนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ